สวัสดีนักเรียนทางทุกท่านผม PhD.REYNOLDS แล้ววันนี้เราอยู่ในการกับคอนเทนต์สรุป patch สามจุดหนึ่งในหนึ่งนาทีไปแล้วเริ่มได้เป็นเกมกาชาก็ต้องเริ่มจากตู้กาชาก่อนเซครึ่งแรกก็จะเป็นตู้ของเซโน่นะตัวละครใหม่ใช้หอกธาตุไฟฟ้ากับเวนติมาควบคู่กับตัวละครหอกโล่ธาตุน้ำสี่ดาวสุดเท่ครึ่งหลังก็เป็นตัวละครดาบเล็กธาตุน้ำอย่างนีลูมาคู่กับพี่อเวโดส่วนตู้อาวุธเนี่ยยังไม่รู้นะเขายังไม่บอกแล้วก็เต็มอิ่มกันไปเลยกับ quest เนื้อเรื่องสองบทพร้อมกับ quest เนื้อเรื่องตัวละครใหม่ไซโน่บวกนีลูนะจ๊ะถัดไปกระสอบทรายใหม่เอ้ยไม่ใช่บอสใหม่มาให้ตบกันถึงที่เลยอาวุธใหม่ห้าดาวดาบและหอกทีมทะเลทรายมาพร้อมกับอาวุธสี่ดาวรุ่น limited โอ้เพชรไม่มีแล้วแต่ด้วยก่อนซาร่าทีวีเล็กของนำเสนอกิจกรรมครบรอบสองปี Genshin Impact แจกสิบ roll แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย Primogem แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกสี่กิจกรรมโอ้โหเต็มอิ่มจุกกันไปเลยอย่างกระชุด Happy Meal ปิดท้ายด้วยระบบใหม่ TCG แนวเกมการ์ดจะถูก add เข้ามาในระบบถาวรเลยนะจะบอกให้ duel กันให้สนุกไปเลยล่ะเฮ้ยและอย่าลืมเอาโค้ดไปกรอกด้วยนะหมดเขตวันพรุ่งนี้อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยครับและสุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะ bye bye จ้า